สวัสดีค่ะ บริหารไปสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะจะพาน้องภูมิกับคุณแม่ไปกินหมูกระทะที่ร้านนะคะ น้องภูมิมานี่นายบอกว่าจะออก YouTube ไม่ใช่เหรอสวัสดี FC ก่อน
สวัสดีครับ ใหญ่มาจะช่างช่องชื่อว่า บาวภูมินักคราชแบน Official
โตขึ้นมาจากช่องนาคราชแบรนด์น้องภูมิโตขึ้นจะทำ YouTube เหมือนป้าเคไหมมานี่
ใหญ่โตมาจะทำ YouTube เหมือนป้าเคเลย
ต้องพูดแบบนี้อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยว stop ไว้ก่อนนั่งลง
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องบาวภูมิอีกเช่นเคยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องภูมิขอบคุณ FC หรือยังขอบคุณคุณ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณคุณป้าวันธนา
บ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณป้าวัฒนาครับ
ขอบคุณคุณพี่นาด้วยนะคะ ที่เมตตาน้องภูมิ500 บาทจะไปทำอะไร500 บาทนะ
เอาเก็บไว้
เป็นทุนการศึกษา
เอาเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา
วันนี้แจกเงินกันทั่วหน้านะคะ ให้พ่อไปแล้วนะคะ <coughs> นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะหนูถูกลอตเตอรี่ค่ะวันนี้นะคะ61ที่จริงตอนไลฟ์สดเมื่อกี้นะคะหนูไม่รู้ว่าหนูถูกหรือเปล่านะคะหนูไปดูในกระเป๋านะคะหลังจากที่ซื้อให้พี่นาเสร็จแล้วไม่ถูกนะคะพี่พันธนาจากฮ่องกงนะคะแล้วหนูก็ไปดู16 2ใบที่ซื้ออยู่ที่อำเภอวานอนไม่ถูกค่ะหนูก็เลยไปดูหนูก็เลยไลฟ์สดประมาณ20นาทีนะคะก็เลยเข้าไปดูอีกซองหนึ่งของกระเป๋าปรากฏว่า61นะคะได้รางวัลเลขท้าย2ตัว3ใบนะคะแล้วก็ไปตรวจอีกนะคะใน Google นะคะถูกรางวัลเลขหน้าอีก3ใบค่ะทั้งหมดก็คือว่า3ใบมี1ใบมี2รางวัลนะคะขอขอบพระคุณผลบุญที่น้องเคซี่ได้ทำด้วยนะคะตอนนี้กำลังจะพาน้องภูมิกับคุณแม่ไปกินหมูกระทะนะคะ
สวัสดีครับ
กินให้อ้วนรวยอ่ะน้องภูมินั่งดีๆลูกคุยกับ FC ก่อน น้องภูมิเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
ป.2 ครับ
โรงเรียนไหน
โรงเรียนตั้งใจครับ
สอบไปที่เท่าไหร่
1ครับ
สอบไปที่1ของทุกปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
พ่อจะขี่อะไรไป
มอไซค์ตัว
พ่อจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะเราก็จะขี่รถเก๋งไปค่ะ FC ค่ะ
ได้เวลาฮีโร่แล้วไปกินอะไรย่างครับ
ผม เอาเขาไปน้ำบ่
บอครับ
อยากได้เอาข้าวเย็นไปก็ได้ เอาข้าวเย็นนะมาตะอุ่นกับห้อนแซ่บพวกเขา
ไปกินหมูกระทะเก่าของเขาไว้นำพ่อจะไปงานสู่ขวัญได้รับตำแหน่งครูแม่นบ่ แต่แม่จะไปกินหมูกระทะนะคะ แม่ซื้อ57เยอะมาก ลอตเตอรี่แม่ไม่ถูก
เอาไปเลยลูกนั่นแหละเอาไปเลย ถ้าบักลายอยากเขาไหม
เรื่องแบบนี้มันตามดวงพ่อจะไปไซบอก FC ไหม
ไปพาแม่เพิ่นสิสู้ขวัญนั่น
แม่ค่ะแม่ค่ะนั่นตัวน้อง
ผู้ โอ้ครับลืม <laughs> โอ้ย
ไปพาแวร์ครับเร็วๆพ่อจะปิดประตู
ปะ
ไปกูจะพูดอะไร
บ่ลืมหยังแม่นบ่
บ่
ไม่ลืม 1 2 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาคุณแม่ไปกินหมูกระทะนะคะ
อาบน้ำแล้วจะไปกินหมูกระทะ
สวดมนต์ไปนี่
บอดี้สวดแล้ว
โอ้ย
ฮะ
เวลามันกระจอเนาะ
ยา
วันนี้เวลาจ้อนะคะ
น้องพุ่มลืมแมท
น้องไม่เป็นไรน้องภูมิจะกินหมูกระทะแห้งวันนี้วันศุกร์น้องภูมิจะไปกินหมูกระทะ
แม่สวดได้เครื่องนึงแล้ว
สวดมนต์ได้เครื่องนึงแล้วพ่อก็ไปแม่ก็ไป
สวดได้เครื่องนึงบ่ได้ดอกสวดแต่คาถาหาจากไอ้กระมือเงินละ
สวดแต่คาถาเงินล้านเพราะว่าเฮาสิได้เงิน
ครับ ถาม FC เนี่ยโศกมันกันบ่น้อ
โชคมานกันมาเนาะเคทีเอ้ยเอซีแม่ <laughs> แม่ เพิ่นเอาให้อัน517แม่จะได้จัง ไปลุ้นคู่บ่า
ถ่ายรูปก่อนเร็ว น้องภูมิขยับมานี่ช่วยชะเง้อหน้ามานี่แม่ก็ขยับมาทางนี้
517แม่เอาไหม เอาหลายๆ
แล้วก็หันไป1 2 3แม่เอามือกดตรงนี้ให้หน่อยนี่ นั่นแหละ กด อีกรูปหนึ่ง
คือบ่หายแท้
อีกรูปหนึ่งค่ะกดเบาๆอีกรูปหนึ่ง ยิ้มค่ะอีกรูปหนึ่งค่ะ กดเลยค่ะ โอเค
ตายตะลุยังกระโดด
ค่าสี่และ
พาคุณแม่ไปกินหมูกระทะนะคะ
เฮากินสองคนแซ่บแท้เนี่ย
เอาไปเป็นแขกสิไปหาแม่ติ
ไหนคำหน่อยแม่
มีบ่พอแบ่หันบ่
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เมตตาน้องเคซี่นะคะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะที่เราจะถูกมันบ่แม่
บ่ได้ก็บ่นะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ
คนเฮามีดวง
ที่เราจะดวงจะ
หมู่แม่ใหญ่นี่แฮ่งได้หลาย
เราจะได้เงินเทวดานะคะ
หมู่แม่ใหญ่แฮ่งได้หลาย
นะคะ เปิดลงบ่ได้ดอกมันห่างแล้ว นะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะพาพ่อกับแม่มากินหมูกระทะ
แม่ใหญ่เขาได้หลายนะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อคลิปให้มันถึง8 นาทีตรงร้านหมูกระทะนะคะก็จะให้น้องภูมิกับคุณแม่อยู่ที่ร้านหมูกระทะนะคะ
เฮ็ดสิก็สิมาพ่อแม่ติ
น้องหนูก็จะมาพาเวนะคะมา
แม่บ่ได้เก่ง
หาเพื่อนๆที่นี่นะคะ เพราะวันนี้เป็นการสู่ขวัญนะคะ สู่ขวัญรับตำแหน่งใหม่ของคุณครูเป็นว่าคนเป็นคุณครู
แม่ครู เนี่ยภรรยาครูแบงค์
ภรรยาคุณครูแบงค์นะคะ
วุฒิชัยชื่อเพิ่น
เวลาได้รับตำแหน่งหรืออะไรก็จะมีพิธีการก็คือสู่ขวัญด้วยจ้า
ดูความโบราณเนาะ
การโบราณนะคะ
เอาปื๊ดนี่เขาย้ายออก ย้ายอัน
ตอนช็อตที่เราดีใจเราไม่ได้ถ่ายไว้เนาะน้องภูมิ
ครับ
เป็นไงบ้าง
เฮ็ด
ไม่ได้
ดีใจมาก
ใส่เขา
เจอนานเลยมาหอมป้าหน่อยเร็ว ไม่ได้เจอนานเลยคิดถึงป้าไหม
คิดถึงมาก ที่สุดเลยถึงที่สุด
ให้ย่ากดถ่ายรูปให้หน่อย
ย่าคะกดถ่ายรูปให้หน่อยครับ
น้องผมหอมมาดิ กดเอาใหม่ เอาใหม่ จ้ะ
เบิ่งรถทาง
มาพี่กับมองโด
โอ้ยเขาแม่นางมางามแท้น้อน้ำเพิ่นหน้าเพิ่นมีน้ำ หน้าเจ้าของสิตายแล้วว่าตายแล้วเขา เดี๋ยวตัวนี้พอให้
เข้าปีนี้เป็นไงแม่
มันห่างดอกมันตายแรงมันบ่มีน้ำผู้จังเทิง
บ่มีน้ำจ้าเขาก็สิตายแล้ง
จังเทิงเขาเจ้าเอาหลายอันช่วยไปฮอดหน้าเฮามันอยู่ไกลมันก็เขาก็เอาเฮาก็ มันก็บ่ฮอดเฮาจังซี้
ก็สิได้ว่านไม้รอบฝนนะคะ
บ่หว่านไม่ดอกสร้างหัวมันมาลงตรงเตงก็สร้างมันก็
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะแม่บอก
แต่บุญแต่วาสนาจังใดมันบ่ได้เนาะน้ำบ่มี เอาก็ได้นี่ดิพาแวขึ้นป้ายใหม่บ้านรถเขามาไล่ ซุ่มรถใหญ่รถน้อยพาแวเอาก็บุญเขาเจ้าโอ้นี่ดิ
ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่สนับสนุนน้องเคซี่นะคะเป็นกำลังใจให้หนูเรื่อยมาแม้จะเจอปัญหาอะไร FC ก็ยังอยู่กับหนูนะคะขอบพระคุณมากนะคะ
ดีเนาะ อันนั้นเขาเรียกว่ารักแท้
วันนี้ได้รู้จักกับครอบครัวหนูแล้วนะคะ
รักแท้แพ้ความดี
พ่อกับแม่ครอบครัวหนูนะคะมีแต่ความจริงใจให้นะคะแล้วก็เรียลิตี้ชีวิตจริงนี้นะคะขอถ่ายทอดให้ FC ทุกท่านได้รับชมนะคะ
อยู่จังซี่แหละ FC เอ้ยบ่มีแนวแอบแฝงจริงจังดอกรักก็คือรักบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งใดอันว่าฮักก็ฮัก บ่มีคำว่าเกลียด FC ทุกคนเลย ที่สนับสนุนน้องเคซี่เป็นกำลังใจให้เพิ่นมาตลอด ตั้งเที่ยลูกไปแม่ก็ ภาวนานำคนให้แคล้วคลาดหมู่เหล่ามาร ว่ามันว่าสิปล่อยลูกไปได้ไปเอาความฮักพ่อแม่โอ้สุดยอด ฮักอยู่เด้บ่แม่นว่าสิบ่ฮักแต่บางเวลามันก็กระทบ เหมือนคลื่นกระทบฝั่ง กระทบแห้งมันก็เก็บแห้งกระทบคอยมันก็ไปได้อยู่ FC ก็ได้อภัยอภัย AKC นี่เด้อ มันบ่รู้จักอีโหน่อีเหน่เอ้าอีโหน่อีเหน่ลูกผู้ใดแม่เขาว่า <laughs> อีโหน่อีเหน่ไม่มีลูกใครหรอกเป็นชื่อของโบราณ ลูกโบราณคำพำเปิดเดี๋ยวยะยะขี่ไม่หลายรถเขา คนนี้ก็อุ้ยบ้านหลังนี้ไหมอุ้ยคอยไปเด้อ อุ้ยบ้านหลังนี้สวยไปเฮ็ดแล้วไหมโอ้อ้วนรู้ละ
ไปตกอยู่หน้าน้ำแน่จ้า
อ้าวมันเป็นจังตกแต่อยู่บ้านหัวตรงหัวดง
เมื่อว่านก็ยังตกแต่บ้านเฮาเนาะ
อ้าว เขาไปทางหน้าเลยวะ หน้าเอ้ยเขาน้ำแสบตาใจโอ้ย
ยังฝน
บ้านหลังนี้ก็งามอยู่ขึ้นมาไหมเดี๋ยว
ก็จะหัวฝน
อ้าวฝนตกทางบ้านขามตัวนี้ไหมคือว่าไปทางนั้น
แล้ว บรรยากาศกินหมูกระทะแซ่บ
แสบตัว
แสบแหะ
ถึงร้านหมูกระทะแล้วนะคะ FC ก็จะเราก็จะส่งจะไปหาพ่อที่ร้านพาเวเป็นสู่ขวัญนะคะ
เป็นให้นั่ง
สู่ขวัญนั่งเบิดแล้วพรบอันพรกพระราชบัญญัติเพิ่นให้ถอดแมสเบิด
สวมแมส
ผมมีแมวที่จัง
แล้ว ไม่เป็นไรครับลงไปเลยครับลูกไม่ต้องใส่แมสก็ได้เราอยู่ที่ซุ้มเราก็สั่งเอาไปลูกไปเดี๋ยวมารับนะครับบ๊ายบาย
เอาเตียว เอาให้ใจเองเลยเป็นบ่
เดี๋ยวหนูโอนมาจ่ายเขาก็ได้
โอ้ย
เวลาซิมเสร็จก็โทรหาเลยนะ คะรถหนูมันมืดมันสว่างเฉยๆค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายแม่
สวัสดีค่ะ FC วันนี้เคซี่พาแม่มาเลี้ยงกับน้องภูมิค่ะ